ขึ้นมาแล้วก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นบนคือเริ่มต้นด้วยกันเนาะหมายถึงว่า ถ้าคนที่สนใจจะเข้าชมรมตรงนี้ก็คิดว่าเป็นการเริ่มเริ่มต้นด้วยกัน แต่ว่าคือการเริ่มต้นตรงนี้เนื่องด้วยสิ่งที่เป็นห่วงก็คือเนื่องด้วยมันอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมคะแล้วก็ เอ่อทุกคนต้องหนักแน่นนะคะเพราะว่า คือด้วยปัจจุบันกระแสโซเชียลหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนมีอะไรนิดนึงก็จะพูดหรือจะโพสต์ส่งขึ้นไปนะคะถ้าเกิดเราไม่หนักแน่นเนี่ยสุดท้ายเราก็จะแตกกันเองนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ฝากไว้นิดนึงว่าพวกเราต้องทุกคนเนี่ยถ้าดูแล้วก็เห็นความตั้งใจของคณะกรรมการแล้วก็คนที่อยู่ในชมรมทุกคนเนี่ยถ้ามีความตั้งใจแล้วก็มีความจริงใจต่อกันเนี่ยคิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเดินไปได้นะคะเดินไปแล้วมันก็คงต้องแตกสาขาอย่างอื่นอีกพอเราทำแล้วเนี่ยเราเห็นอย่างเขาพอเขามาแพ็คหรืออะไรต่างๆพอเห็นของเสียหรือเห็นของที่ต้องทิ้งเนี่ยซึ่งจริงมันอาจจะแค่แบบใบไม่สวยหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องคิดต่อละทำยังไงให้มันเกิดเอ่อ zero waste ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้เอาของเนี้ยกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็เพิ่มมูลค่าจากตรงนั้นซึ่งมันก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่มันจะเดินต่อไปได้นะคะหรือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณคุณเก่งบอกเนี่ยว่าเออพอเราแพ็คไปนะคะพอแพ็คไปแล้วใบมันเหี่ยวเร็วมากซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของมะกรูดเขาอาจจะยังไม่มีการศึกษาเรื่องเทคโนโลยีเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ ซึ่งในการส่งออกหรืออะไรต่างๆเพราะมันยังไม่มีการทำเชิงการค้าเยอะๆนะคะแต่ถ้าเราทำเป็นเชิงการค้าหรืออะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นเราอาจจะไปขอให้ มหาวิทยาลัยที่เขามีความเชี่ยวชาญตรงนี้หรือยังไงต่างๆตรงเนี้ยให้เขาช่วยวิจัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีเทคนิคที่มันทำให้มันยืดอายุแล้วก็เก็บรักษาได้นานขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็คงต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็ คิดว่าทุกคนที่อยู่ในชมรมเนี่ยก็คงพยายามหาทางนี่แหละค่ะหาตลาดแล้วก็หาทางที่ว่าจะเพิ่มมูลค่ายังไงที่ให้มันมันเกิดมูลค่าสูงสุดที่เราทำได้จากณเวลานี้นะคะก็ต้องให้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 โอกาสทางคณะกรรมการเนี่ยเขาได้ได้คิดหรือเขาสุดท้ายแล้วเขาก็จะมีการส่งข่าวสารใช่ป่ะคะแล้วที่สำคัญตอนนี้ก็มีคนอ้างชื่อด้วยใช่ไหม <laughs> อ้างชื่อว่าว่าเป็นคนก่อตั้งชมรมหรืออะไรต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราคงก็ต้อง เอ่อ หนักแน่นเนาะก็ก็ก็เราก็ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรต่างๆตรงนี้ออกไปคิดว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่เราตั้งใจแล้วก็มีความเอ่อจริงใจแล้วก็เราอยากทำให้เอ่อได้ในสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ใช่แบบเอ่อหลอกหลอกกันหรือมาสวมสิทธิ์หรือใช้อะไรกันต่างๆตรงนี้มันก็น่าจะเดินไปได้ในทิศทางที่ถูกที่ที่ควรนะคะตรงนี้ก็ก็ขอให้กำลังใจทุกคนค่ะค่ะ
ครับ